ให้คุณเรียวเลยค่ะ กล้องระวังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้คุณเรียวทักทายและแนะนำตัวแก่แฟนๆกันหน่อยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล test 1 2 3 4โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเรียวนะครับผม CEO Writer แล้วก็โปรดิวเซอร์ของ Algorithm Project นะครับ วันนี้ก็ยินดีที่ได้พบกับทุกคนนะครับ
ครับผม
ตอนที่ เราประกาศกิจกรรมไปนะคะ ทุกคนก็เข้ามาถามทีมงานกันล้นหลามเลยว่า แกคุณเรียวจะมาจริงๆหรอ จะมาแบบดิจิตอลหรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณคุณเรียวมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมเวทีแบบตัวจริงเสียงจริงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยกัน เดี๋ยวเราขอเชิญนั่งกันก่อนเลยไหมให้ staff เอาเก้าอี้ขึ้นมาบนเวทีก่อนเลยนะคะ
สงสารคุณเป็ดเหลือเกิน สงสารคุณเป็ด
ได้ไหมได้ไหมอ้าวคุณต้องนำทางเขาด้วยนะ คุณต้องนำทางเขาด้วย โอเคค่ะคุณเรียว ก่อนที่จะไปพูดคุยกันน่ะ สามารถเรียกว่าคุณเป็ดได้ไหมเราจะคุ้นชื่อกับคุณเป็ดแดงมากกว่าหรือเปล่าเนาะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เพราะว่าเรียกคุณเรียวแล้วเหมือนคุยกับคนญี่ปุ่นอยู่อ่ะ มันบ่ได้อ่ะ
ได้เลยครับเรียกคุณเป็ดได้เลยครับ
เรียกว่าคุณเป็ดละกันนะคะ โอเค
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดคุยนะคะ และดำดิ่งไปกับความฝันที่เรียกว่า Algorithm Project กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยอยากให้คุณเป็ดเนี่ยช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ ว่าสำหรับคุณเป็ดแล้วเนี่ย VTuber หมายถึงอะไร แล้วค่าย ARP ที่สร้างขึ้นมามีแนวคิดอย่างไรบ้างค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ผมไม่คิดว่าวันนี้จะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมที่มาวันนี้กันนะครับผม ก็ ยินดีมากครับเป็นเรียกว่าแฟนมีตได้ไหมเนี่ยครั้งแรกแล้วกันที่ได้เจอทุกคนนะครับ
ใช่ใช่ใช่มาเจอคุณ
ก็ วันนี้ถ้าเกิดเป็นครั้งแรกที่ออก stage เนาะถ้าเกิดแบบว่าอาจจะพูดติดขัดหรืออะไรต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับแล้วก็ขอก่อนอื่นเลยคือมีคนถามมาว่า ทำไมคุณเป็ดไม่แดงอ๋อยอมไม่ทันครับสีสั่ง Shopee อยู่ส่งไม่ทันเอาไว้ถ้าเกิดมีงานหน้ามาน่าจะแดงเต็มตัวแน่นอนนะฮะ
คือกลัวเป็ดแดงแล้วเหงื่อไหลแล้วมันจะเป็นสีแดงมันจะไม่ดีเอานะคะ
ครับมันจะเป็นหนังสยองขวัญแทนครับวันนี้ฮะ ก็สำหรับคำถามนะครับ VTuber คืออะไร
ค่ะ
ผมว่าทุกคนที่ติดตามพวกเรามาเนาะก็น่าจะได้เห็น VTuber กันมาเกือบ 5-6 ปีแล้วนะครับก็ VTuber เป็นชื่อย่อมาจากภาษาอังกฤษที่ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเลยก็คือ virtual ที่แปลว่าเสมือนจริง แล้วก็ YouTuber ที่แปลว่า แพลตฟอร์มในการที่ Creative Creator ได้มาทำผลงานซึ่งกันและกันเอาพอเอาสองคำนี้มารวมกันมาเลยเกิดเป็นคำว่า
ค่ะ
VTuber ครับซึ่งคำนี้ มีการใช้งานที่เป็นแพร่หลายครั้งแรกจาก VTuber ท่านหนึ่งของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคิซึนะไอครับผม ครับ แล้วก็หัวข้อที่2นะครับ คือเรื่องที่ว่าทำไมถึงต้องชื่ออัลกอร์ใช่ไหมครับ
กับ ARP คืออะไร
ARP คืออะไร ก็ตอนแรกที่ผมตั้งค่ายขึ้นมาครับ มันก็ต้องมีชื่อเนาะ แล้วก็ในเทรนด์ตอนนั้นอะอะไรที่ลงท้ายด้วยคำว่าโปรเจกต์อะมันเท่ดี
ค่ะ
ส่วนคำว่าอัลกอริทึมนะครับ ก็มาจากการ merge คำที่ตรงไปตรงมาเลยคืออัลกอริทึมที่แปลว่าขั้นตอนระบบการจัดการงาน หรือว่าการแก้ปัญหาการแก้ไขงาน ส่วน rhythm ผมเอามาเล่นเสียงคำว่า rhythm ที่แปลว่าเสียงดนตรีครับ เพราะว่าตัวผมค่อนข้างมีความชื่นชอบในฝั่งดนตรี ตั้งแต่วันที่ผมตั้งค่ายแล้ว ผมมีภาพในใจว่าผมอยากจะนำเสียงดนตรี มาทำผลงานควบคู่ไปกับการทำ VTuber ด้วยครับ
ก็ทุกคนก็คงได้เห็นแล้วนะคะ ว่าอันนี้เป็นค่ายเพลงนะคะ ไม่ใช่ค่าย VTuber โอเค เราทราบมาว่าก่อนที่จะมีค่าย ARP เนี่ยคุณเป็ดเคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ง่ายมาก่อน อยากให้เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆ ของการกลับมาทำค่ายครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
โหอันนี้
ตามสบายเหมือนอยู่บ้านได้เลยนะคะ <laughs> อยากจะนอนก็นอนได้นะคะ
ครับผม สบายสบายไปโอ้ยครับผม ก็อันนี้ถ้าจะเล่าอะครับ ยาวเลยก็ อันนี้ถือว่าเป็นกึ่งเปิดประวัติใช่ไหมผมถือว่าเป็นการกึ่งเปิดประวัติไปแล้วกันนะก็
แบบ ชีวประวัติได้เลยค่ะ
ก่อนจะทำ VTuber ครับจริงๆแล้วอ่ะงาน VTuber อันนี้อาจจะไม่เคยเรียกว่า Exclusive แล้วกันเนาะไม่เคยคุยที่ไหนมาก่อนเลย
ค่ะ
มาบอกที่นี่เป็นที่แรกโอ้โหใช้ศัพท์นี้ครับผมก็
โหขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ครับผม ก็ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนนะว่าตัวผมไม่ได้ทำ VTuber Algorithm Project เป็นค่ายแรก อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมเคยทำ VTuber มาก่อนนานมากๆแล้วครับ คือต้องบอกว่าย้อนกลับไป ผมไม่บอกอายุแล้วกันแต่ย้อนกลับไป เมื่อสมัยที่ผมเพิ่งเรียนจบมา งานแรกที่ผมทำไม่ใช่การไปเป็นพนักงานเงินเดือนหรือว่าทำอะไร แต่สิ่งแรกที่ผมทำหลังจากเรียนจบมาคือการโดนจ้างไปเป็นโปรดิวเซอร์ VTuber นั่นคือจุดเริ่มต้น ตอนแรกอ่ะผมตอนนั้นอ่ะมันเรียกว่าในวงการของ VTuber ทุกอย่างใหม่มาก เรียกว่าในตลาดเราแทบจะไม่มี VTuber เลย ไม่มีเลย แล้วก็อยู่ๆก็มีงานนี้โผล่ขึ้นมา ผมก็เลยไม่มีตัวอย่างอะไรเลย
ค่ะ
สิ่งที่ผมทำคือการไปดู VTuber ของ International ไปดูฝั่งญี่ปุ่น ถ้าเกิดใครตามทันยุคแรก ๆ ก็จะเป็นแก๊งคิสนาไอ มิไรอาคาริ ซิโรอะไรอย่างเงี้ยฮะคือต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของผมที่ ได้มาสนใจจริงๆ ก็คือการที่ได้โดนจ้างไปทำเป็นโปรดิวเซอร์งานตอนนั้นแหละครับ
ค่ะ
แล้วผมก็เลยมาศึกษางานว่าเอ้ย VTuber คืออะไร มันเป็นเทรนด์หรอ มันมาอะไร เพราะตอนนั้นรู้จักแค่สตรีมเมอร์ cast เกมอะไรเงี้ยฮะที่แบบว่ากำลังมากันช่วงนั้น แต่ VTuber เนี่ยใหม่มากครับผม และช่วงนั้นอะเทรนด์ที่กำลังมาในญี่ปุ่นอะคือการทำ VTuber แบบ 3D 3D ครับผมแบบเป็นตัวละครอะไรที่เป็น 3D
ค่ะ
ผมก็เลยแบบอ่ะได้งานมาลองดูลอง push ดูเพราะตัวส่วนตัวเป็นคนชอบแอนิเมชันเป็นคนชอบการ์ตูนหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ ก็เลยได้ลองมา push มาจับงานนี้ดู
ค่ะ
แล้วก็พอได้ทำไป แล้วก็ได้ลองผิดลองถูกอะไรหลายอย่าง ก็ผลลัพธ์ก็คือโปรเจกต์ไปต่อไม่ได้ครับผม
อ่า
ก็อันนี้ครับก็เป็นไปตามสภาพ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ
แต่ก็ต้อง ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าหลายๆปัจจัย
ใช่ ถูกต้องครับหลายปัจจัย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นน่ะวงการยูทูบเบอร์ใหม่มาก แล้วก็ยังไม่มีช่องทางในการ support talent แต่ละคนได้มากมายเหมือนปัจจุบันด้วย
แต่ก่อนอาจจะไม่มีเรื่องของแบบ
ลองจินตนาการ
TipMe เอยก็ดีแล้วก็ในส่วนของ YouTube เองก็ยังไม่ได้มีเรื่องของการ donate เกิดขึ้นเหมือนกัน
ใช่ครับ ยุคสมัยนั้น
ค่ะ
VTuber หาเงินได้แค่ช่องทางเดียว คือการทำ AdSense ก็คือทำลงวิดีโอค่าโฆษณาเพื่อหารายได้
ค่ะ
แฟนคลับไม่สามารถที่จะ donation หรือใดๆได้เลยมันเลยทำให้ VTuber ในยุคนั้นอ่ะเรียกว่าเป็นยุคที่ค่อนข้างจะกัดฟันและดิ้นรนมากๆเลยครับ ดังนั้นผม appreciate คนที่อยู่ในช่วงสมัยตั้งต้น VTuber ก่อนการมาของ TipMe มากๆครับผมว่าเขาใจรักกันมากๆครับ แล้วหลังจากที่ผมทำงานไปพอหลังจากที่ได้ run งานไปใช่ไหมครับ แล้ว VTuber ไม่
ค่ะ
success ผมก็หอบกระเป๋ากลับบ้านด้วยความแบบเอ๊ะ มันจบแล้วมันทำอะไรไม่ได้ แต่ว่างานจบไปจริง แต่สิ่งหนึ่งกลับผุดขึ้นมาครับ คือตอนนั้นน่ะผมแค่สนใจ VTuber เฉยๆ
ค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากทำงานเสร็จปุ๊บ มันไม่ใช่ความสนใจแล้วครับ เหมือนกับว่าพอเราได้ลองไป produce พอเราได้มาทำงานได้มา push ตรงนี้เข้าไปจริง ๆ ผมกลับมีความรู้สึกผูกพันกับตัวสถานที่นี้มากขึ้นแบบไม่รู้ตัว พอรู้ตัวอีกทีตอนหลังจากที่เลิกทำไปแล้วอ่ะตอนนั้นถ้าเกิดใครหลายคนฟังยูทูบเบอร์แซวก็จะบอกว่าอ๋อเนี่ยคุณเป็ดออกไปทำงานพาร์ทไทม์ไปขายไก่อะไรเงี้ย คือถ้าเกิดเอาอะตามตรงนั่นคือ fact นะครับ คือผมหลังจากที่ออกจากการ produce มาแล้วมันไม่ success นะครับ สิ่งที่ผมทำคือ ผมไปทำงานพาร์ทไทม์จริง ร้านไก่ทอดชื่อดังบางร้านแล้วกันขอไม่เอ่ยชื่อครับผมไปแบบ
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ใช่ครับเราไว้ไปเป็นแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเก็บเงินมาแล้วก็ระหว่างทางอ่ะก็รู้สึกว่าพาร์ทไทม์ยังไม่ตอบโจทย์เลยไปเขียนนิยายขายแบบตรงๆเลยครับไปเขียนนิยายขาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวไม่เคยเขียนนิยายแต่อยากลองทำแล้วประเด็นคือนิยายดันเขียนได้ หารายได้ได้สร้างเงินได้ ผมก็เลยออกจากพาร์ทไทม์ไก่ทอดมาเขียนนิยายแทน
อืม
แล้วพอขายนิยายแล้วได้เงินมาก้อนหนึ่งอ่ะตอนนั้นแหละครับ ที่มาถึงจุดเปลี่ยน ครับผม จุดเปลี่ยนที่ว่าคือผมตัดสินใจว่าผมจะไงต่อกับเส้นทางชีวิตตัวเองดี คือวันที่ผมแบบว่าทำงานเจอความล้มเหลวมาครับ การทำงาน VTuber ที่ไม่ success อ่ะมันค่อนข้างมีหมุดที่คาใจผมหลายอย่างมากว่าเออผมสามารถจะทำงานได้มากกว่านี้ผมยังสามารถทำมันอีกได้ไหม แล้วจุดตัดของชีวิตนั้นอ่ะมันคือจุดตัดที่ว่าผมจะไปต่อในเส้นทางที่เรียกว่า VTuber ต่อไหมหรือว่าผมจะไปเป็นนักเขียนหรือไปหางานอื่นทำจริงๆจังๆแบบคนอื่นเลย
ค่ะ
และด้วยตอนนั้นด้วย inspire หลายอย่างที่ผลักดันด้วยแรง push บางอย่างและด้วยอะไรบางอย่างทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าผมไม่ตัดสินใจที่จะทำ VTuber ต่อ ผมน่าจะรู้สึก เสียใจไปทั้งชีวิต มันก็เลยกลายเป็นพอยที่ว่า ผมไม่อยากทำอะไรที่ทำให้ผมในอนาคตมาด่าตัวเองว่า ตอนนั้นอ่ะเออตัวนายมีโอกาสทำไมนายถึงไม่ทำแล้วก็ค่อยมานั่งงี่เง่าทีหลังว่าเอ้ย ตอนนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนั้นครับ ก็เลยทำให้ผมตัดสินใจว่าอ่ะเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนาะเราอยากจะทำ VTuber งั้นเรา ทำเรา run เลย นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าได้มากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งในวงการ VTuber ครับ แต่ว่ามี trick อีกอันหนึ่งที่แบบว่าผมค่อนข้างประทับใจ ก็มีพี่สาวคนนึงแล้วกันที่ผมแบบว่าตอนที่ผมจะตัดสินใจทำค่ายอะครับผมไปปรึกษาเขาแล้วก็ไปถามเขาว่า เอ้ย พี่ครับ ผมอยากทำงานเนี้ย แต่ผมล้มเหลวมาแล้วอะ มันจะ work ไหม อ่ะ สิ่งที่พี่เขาตอบกลับมามันเป็นอะไรที่มันแบบเรียบง่ายมากเลยเขาบอกว่า ถ้านายอยากทำนายก็ทำสิ นายจะรออะไร นั่นแหละครับมันเลยเป็น trigger ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า นั่นสิ ในเมื่อมันอยู่ตรงหน้าเราแล้วอะเรายังไม่รู้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะ เราทำมันให้เต็มที่ก่อนดีไหมในใหม่ครั้งนี้นายก็มีโอกาสเต็มที่แล้ว นายทำเลย ผมก็เลยบอกกับตัวเองว่าโอเคงั้นผมจะทำค่ายขึ้นมาใหม่ และนั่นแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมก่อตั้ง Algorithm Project ขึ้นมาครับผม
ต้องขอเสียงปรบมือให้แก่คุณพี่สาวคนนั้นหน่อยนะคะ ถึงแม้เราอาจจะไม่รู้ว่าคุณพี่สาวคนนั้นคือใคร
อ๋อครับใช่ครับ
แต่ว่าอันนั้นเป็นแรงผลักดันสำคัญเหมือนกันนะ ที่ทำให้เกิด
ใช่ครับ
Algorithm Project ในวันนี้นะคะแล้วพอเริ่มทำจริงๆเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องไม่ง่ายเลยนะคะ
ครับผม
อยากให้คุณเป็ดช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะว่าความท้าทายที่หนักที่สุดในช่วงเริ่มต้นคืออะไรคะ
บอกเลยว่าเนี่ยพวกเราอ่ะตอนนี้คนเยอะมากเลยใช่ไหมครับพวกเราแบบมีคนมาดูมีคนมาสนใจวงการที่เรียกว่า VTuber มากขนาดนี้เลยแต่ช่วงสมัยที่ผม
ค่ะ
start up ขึ้นมาเริ่มต้นขึ้นมากับคนไม่กี่คนนะครับตอนนั้นอ่ะพูดตรง VTuber ที่เดบิวต์รุ่นแรกของผมอ่ะ Apocalypse อะครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์รีมูเอวาเลียแอสลอตอะครับ
ค่ะ
คนดูเดบิวต์อ่ะมีคนดู100คนอ่ะ ผมโคตรดีใจแล้วเว้ยเพราะแบบว่าคือตอนนั้นอ่ะคนดูวงการเราน้อยมากน้อยแบบหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่ว่ามันน้อยแบบระดับแบบว่าไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยฮะดังนั้นพอเดบิวต์มามีคนดู100พวกผมมานั่งแบบดีใจกันหลังบ้านว่าเชี่ยเฮ้ยพวกเราทำได้ว่ะพวกเราทำได้จริงอะไรเงี้ยความยากของงานนี้เลยอะครับคือการทำให้สิ่งนี้เป็นที่รู้จักในตลาดนี้ในประเทศนี้ครับซึ่งระหว่างทางอะมันเป็นอะไรที่พูดยากมากเพราะว่าคำว่าอ่ะทุกคนอาจจะรู้จักการ cast เกม cast เกมเป็นภาษาบ้านๆนะก็คือการแบบว่าครีเอทีฟฝั่งการทำคอนเทนต์เกมใน
ค่ะ
YouTube หรือแพลตฟอร์มอื่นๆเนาะคนก็รู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้ว แต่ VTuber เนี่ย มันคืออะไร อะไรคือตัวการ์ตูน 2D 3D ออกมาโยก ซ้ายขวาแล้วก็คุยกับทุกคน ซึ่งคนในยุคนั้นไม่ get ไม่มีใครเข้าใจ คนที่เข้าใจก็จะมีคนที่เสพวัฒนธรรมแบบว่าฝั่ง culture ของฝั่งญี่ปุ่นมาก่อนอยู่แล้ว หรือคนที่แบบว่าตามอนิเมะมาก่อนอยู่แล้ว ถึงจะพอจะสัมผัสได้นะครับมาเลยความยากของผมเลยคือ ผมต้องหาทางทำยังไงก็ได้ ให้คนทั่วไปสามารถรู้จักพวกเรา ไม่ใช่กับ Algorithm Project นะครับแต่หมายถึงคำว่า VTuber ครับ
ค่ะ
ทำให้คนภายนอกสามารถมองเห็นได้ว่าอ่ะ VTuber คืออะไร มาทำได้ยังไง แล้วแบบว่ามันทำอะไร มันมีอยู่ตรงไหน มันเป็นยังไง นั่นแหละครับ ซึ่งนั่นแหละ ความอย่างที่บอกว่ามันมีประเด็นคือ มันไม่มีคนมา guideline ให้ครับ งานอื่นยังพอมีroadmap การเป็นดารา การเป็นไอดอลเรายังมีคนมากรุยทางให้ แต่ว่าตัวของฝั่งของ VTuber ในประเทศไทยอะครับ แทบจะเป็นอะไรที่มัน niche ใน niche เข้าไปอีก มันเลยเป็นความท้าทายมากๆ เหมือนเราแบบว่าพยายามขุดถ้ำอะฮะขุดไปเรื่อย แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าข้างหน้ามันจะเจออะไรหรือไม่เจออะไรไหม แต่ว่าตัวผมที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าที่ผมได้เล่าให้ฟังอะครับว่าผมตัดสินใจแล้วว่าจะมาอยู่ตรงนี้มาทำงานในวงการนี้ ดังนั้นอะตราบใดก็ตามที่ผมยังอยู่ตราบใดก็ตามที่ผมยัง run งานต่อได้อะครับ ผมจะทำมันไปเรื่อยๆสแปมมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่ามันต้องขุดเจออะไรสักอย่าง นั่นแหละคือสิ่งที่เราทำครับ แล้วก็สิ่งที่ได้รับมาคือเนี่ยครับก็คือได้ทำให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ ทุกคนรู้จักพวกเรา ทุกคนมาให้ความรักมากมายกับ talent VTuber พวกเรามากมายขนาดนี้ครับผม ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ ซึ่งผมประทับใจมากแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่มาติดตามพวกเรานะครับ ครับผม
ก็ต้องบอกว่าการขุดอุโมงค์ของคุณเป็ดในวันนั้นเนี่ยส่งผลมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในทุกการเดบิวต์อะยอดขึ้นเป็น 10 10 เท่าเลยนะคะ ต้องขอยินดีด้วยจริงๆค่ะ มาถึงอีกหนึ่งช่วงสำคัญของค่ายเลยนะคะ กับ Unknown Destiny คอนเสิร์ตและผลงานแอนิเมชันชิ้นแรกของ ARP อยากให้คุณเป็ดเล่าความรู้สึกตอนนั้นหน่อยได้ไหมคะ อันนี้เหมือนเราคุยแบบเล่าไทม์ไลน์ชีวิตคุณเป็ดเหมือนกันเนาะอยากให้เล่าให้ฟังว่า Unknown Destiny เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และกลัวอะไรที่สุดคะในตอนที่เริ่มต้นทำตอนนั้นค่ะ
ผมว่ากับคนในยุคนี้น่าจะไม่เคยดู เพราะว่างาน Unknown Destiny อะครับ คือผมว่าหลายคนอะน่าจะทันงานที่ชื่อว่า Uncle Arcana ถูกต้องไหมฮะ แต่ว่างาน
ค่ะ
Unknown Destiny อะผมเชื่อเลยนะว่าร้อยละอาจจะมีแค่ 20 คนเท่านั้น 20%เท่านั้นนะครับ ของทั้งหมดที่เคยมาทันงานนั้น เพราะว่ามันเป็นงานสมัยที่ผมทำโดยที่ค่ายเรายังไม่ได้มีแฟนคลับ แล้วก็คนมารักพวกเรามากมายขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นที่ทำอะครับความรู้สึกของผมที่อยากทำคือผมอยากจะ present งานของตัวเองออกไปให้น่าสนใจ แล้วก็หลักๆแล้วผมอยากตอบแทน community ทุกคนที่แบบว่า support พวกเรามาตลอด เพราะว่าพวกเราตอนนั้นเนี่ยเป็นค่ายเล็กๆ แล้วก็ ทำกันอยู่ไม่กี่คน แล้วก็ทุกคนกลับมาให้ความสนใจเฮโลเล่นกิจกรรมไปด้วยกัน พูดคุยกันอย่างมีความสุข ตอนนั้นแบบว่าพวกเราทุกคนแบบว่าทำงานกันอย่าง happy มาก ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการอ่ะคือการที่ว่า อยากจะตอบแทน community ผมก็เลยจัดงานอีเวนต์ขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่างาน Unknown Destiny ครับเพื่อเป็นการขับเน้นตัวเพลงของพวกเราให้ได้ present ไปถึงแฟนคลับด้วย ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือใช่งานอ่ะมันทำมาอุปสรรคเยอะมากเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์แรกของค่าย Algorithm ครับพวกเราไม่รู้เลยว่าทำไปแล้วอ่ะเจอปัญหาอะไรไหมมีปัญหาอะไรคนจะมาไม่มาขายตั๋วจะขายได้ไหม ไม่รู้อะไรเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วตามที่บอกครับว่าผมอยาก push อยาก run ก็เลยลองทำดูแล้วผลลัพธ์ก็คือ มีคนมามากกว่าที่ผมคิด และก็สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือในวันนั้นนะครับผมได้เอานำผลงานชิ้นหนึ่งมาปล่อยเรียกว่ามันคือผลงานจุดเริ่มต้นของ การวาง production ของค่ายเราด้วยก็คือ
ค่ะ
งานนั้นถ้าใครหลายคนเคยได้ยินก็ชื่องานว่า Unknown Destiny Animation นะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดูสามารถไปดูได้นะคนที่มาทีหลังอาจจะเห็นว่าอ๋อมันมี animation เนาะแต่ผมอยากจะเล่าเจาะไอผลงานตัวนี้ให้ทุกคนฟังอีกนิดนึงแล้วกันว่างานเนี้ย ผลงานชิ้นนี้มันเปิดตัวครั้งแรกในคอนเสิร์ต Unknown Destiny แล้ววันนั้นนะครับ มันเป็นผลงานที่มาปล่อยเซอร์ไพรส์แฟนคลับไม่มีใครรู้มาก่อน ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยจะมีงานนี้ แล้วก็พอคอนเสิร์ตจบทุกคนคิดว่าจบแล้วแล้วอยู่ก็มีสิ่งนี้ปึ้งขึ้นมา ผมบรรยากาศตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นในโรงคือแบบทุกคนแบบว่าคลั่งแล้วก็เป็นบ้ากันหมดซึ่งผมแบบว้าวผมไม่คิดเลยว่าผลงานของผมอะ จะสามารถทำให้คนอะ สามารถ hype แล้วก็มีความสุขกันได้มากขนาดนี้ผมบอกเลยว่าตอนนั้นอะที่แบบว่าผมดูอยู่ผมรู้สึกว่าผมขนลุกมากๆแล้วรู้สึกว่าเชี่ย มัน spark เลยอะนี่แหละคือสิ่งที่คนทำผลงานอย่างเรา โหยหามาตลอดเราพยายามทำผลงานมาตลอด3 เดือน 6 เดือน 1 ปีเพื่อรอคอยแค่ไม่กี่นาทีตรงนั้น วินาทีที่ผลงานได้ลงออกไปวินาทีที่ทุกคนได้ มารับชมผลงานเรามันเป็นภาพที่ตราตรึงใจและทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะ run อยากจะทำงานตรงนี้ต่ออยากจะสร้างผลงานแบบนี้ให้ทุกคนได้มองเห็นกันต่อไปต่อไปต่อไปอีกในอนาคตครับผม ครับ
จริงๆฟังแล้วขนลุกมากเลยนะคะ เพราะว่า ในฐานะที่เราเองก็เป็นแฟนคลับของ VTuber เหมือนกันนะคะ การที่อยู่ดีๆมีเซอร์ไพรส์แบบนี้มันเป็นอะไรที่ว้าวมาก แล้วเมื่อสักครู่ก็มีหลายๆท่านเองที่พยักหน้าตามว่า เอ้ย ผมเองครับ เป็นคนที่ได้ดูในโรงในวันนั้น ซึ่งมีจำนวนค่อนข้างมากเลยเนาะ แอบขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ
ใครไปบ้างครับใครไปบ้างใครทัน Unknown Destiny ไหม
อ๋อเยอะอยู่
โอ้มีคนไปทันโอ้โหเหนียวแน่นมากเกือบ 3-4 ปีแล้วนะครับผม
ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ
โอเคค่ะ ก็หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ ARP เนี่ยแตกต่างจากค่ายอื่นแน่นอนว่าเป็นเพลงนะคะ เพราะว่าเราเป็นค่ายเพลงแซวเล่น <laughs> อยากรู้ว่าทำไมคุณเป็ดเนี่ยถึงให้ความสำคัญกับงานเพลงและงาน
<laughs> ครับผม
MV เป็นพิเศษขนาดนี้คะ
เรื่องนี้ครับให้พูดตรงๆเลยอะครับมันมาจากความชอบส่วนตัวของผมเองเนาะ
ค่ะ
คือหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าอ่ะอังกอร์เนี่ยทำเพราะว่าคุณเป็ดชอบทำเพลงเลยมีเพลงจริงๆแล้วเหตุผลมันเรียบง่ายอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าผมชอบเพลงแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปอยู่ ตัวผมอะเคยทำงานเรียกว่าเคยชอบการร้องเพลงด้วยเขียนเพลงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำอยู่ในวงการพวก cover อะไรพวกนี้มาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วสิ่งที่ผมทำอะทำให้ผมรู้สึกได้เลยคือ ผมเจอทางตันที่เรียกว่า ลิขสิทธิ์ครับผม
อ่า
คือไม่ ว่าคุณจะทำผลงานร้องเพลงหรือทำอะไรมาได้ดีแค่ไหนอะครับสุดท้ายแล้วการทำผลงาน
ค่ะ
cover อะไรเงี้ยมันก็จะติดเรื่องกำแพงลิขสิทธิ์เนาะ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าผมทำผลงานตรงนี้มาแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปต่อ ผมก็เลยไปดูว่าอ้าวแล้วทางไปต่อเราคืออะไร
ค่ะ
และคำตอบที่ได้คืออ่ะ งั้นคุณก็ต้องทำผลงาน original ของคุณเองไง คุณถึงจะสามารถเดินในเส้นทางนี้ต่อไปได้อะไรเงี้ยครับนั่นเลยเป็นจุดปักหมุดในใจผมเลยว่าไม่ว่าผมจะทำงานอะไรในอนาคตต่อไปจะเป็น VTuber หรือไม่ใช่ VTuber ก็ตามยังไงก็ตามผมก็จะ insert เพลงเข้าไปอยู่ดีเพราะว่ามันคือสิ่งที่ผมรักแล้วก็ชอบโดยไม่มีเหตุผลนะครับชอบโดยเพราะว่ามันเป็นดนตรีมันเป็นเพลงผมเลยชอบมันมีเหตุผลแค่นี้ครับนั่นแหละมาเลยเป็นจุดที่ว่าผมพยายามจะเอาสิ่งนี้มา insert เข้ากับงานที่ทำมาตลอดอาทิเช่น VTuber เราก็เห็นได้ชัดว่าพวกเราทำเพลงกันหนักมากตอนนี้ก็เพิ่งครบ100เพลงไปแล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุนถึง100เพลงนะครับผม
ขอเสียงปรบมือครบรอบ100เพลงหน่อยนะคะ
โอ้100เพลงแล้วครับโกต่อไปเท่าไหร่เนี้ย200 300พันเลยดีไหมครับผม
หมื่นหมื่นครับหมื่นหมื่น
ได้ครับก็ไม่ต้องห่วงครับพวกเรายังมีผลงานที่จะเรียกว่าเตรียมไว้ไหมก็เราคงมีการทำผลงานมาเรื่อยๆแน่นอนก็เตรียมรับชมรับฟังกันต่อไปได้เลยนะครับครับผม
ค่ะฟังแล้วน่ารักมากเลย
ครับ
มี ทุกเส้นทางที่เดินเนี่ยก็ย่อมมีความเสี่ยงนะคะคุณเป็ดเองก็เหมือนกันอยากทราบว่าคุณเป็ดเนี่ยมีบทเรียนเรื่องอะไรที่ได้เรียนรู้จากความเสี่ยงเหล่านี้บ้างคะเอาจริงๆก็เสี่ยงตั้งแต่ก่อนที่ เริ่มทำพาร์ทไทม์ใดๆแล้วก็อยู่ดีก็เริ่มมาลงทุนทำแบบโปรเจกต์อันนี้ด้วยตัวเองแล้วนะ
ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า high risk high return นะครับผมแต่จริงๆแล้วผมอะพูดตรงๆเลยนะไม่อยากแนะนำให้คนมาทำอะไรแบบนี้ตามนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ความเสี่ยงอะมันค่อนข้างหนักถ้าเกิดล้มเหลวขึ้นมาผลกระทบที่ได้อะครับ มันหนักมากผม จะไม่บอกให้ทุกคนมานั่งเสี่ยงหรือทำอะไรตามแต่ถ้าคุณมีอะไรคาใจแล้วอยากจะพุชไปอะครับผมแนะนำว่าให้ทำก่อน ลองทำไปก่อน ภาพแรกภาพสองสำเร็จไหมไม่สำเร็จเรากลับมาตั้งลำใหม่ถ้าสำเร็จเราค่อยลุยต่ออย่า <laughs> คือตัวผมมันเป็นคนทำงานในสไตล์แบบ high risk high return แล้วก็ค่อนข้างจะ all in นะครับผมชอบอะไรทำอะไรทำหมดเลยมันเป็นดาบสองคมครับเพราะว่าถ้าเกิดมัน success มันก็ดีเพราะถ้าไม่ success มันก็อาจจะร่วงเรื่อยเลยอะไรเงี้ยฮะซึ่งบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมลองทำมาเสี่ยงมาหลายอย่าง มีทั้ง success แล้วก็มีทั้งล้มเหลว นะครับ ซึ่งจุดที่มันเป็นจุดที่แบบว่าใหญ่ที่สุดเลยคือ จุดตอนที่ community เราขยายใหญ่ขึ้นมากในยุคสมัยของ Orion การมาของ Orion ทำให้พวกเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีแฟนคลับใน community เข้ามากันมากขึ้น ซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ที่ทำให้แบบว่าตัวผมและทีมงานรีบแบบ พยายามทำอะไรสักอย่างว่านะทำไมคนมาเยอะขนาดนี้เราต้องทำยังไงกันนะอะไรเงี้ยฮะพวกเราทุกคนทีมงานทุกคนแบบว่าพยายาม push กันมาก ซึ่งก็อาจจะต้องขอบคุณทุกคนที่ยังคอยสนับสนุนมา เพราะว่ามันก็มีจุดที่เราทำงานบกพร่องจริง ๆ แล้วก็มีจุดที่แบบว่าติดขัดมาระหว่างทางด้วย แต่อยากจะบอกว่าทุกสิ่งอะครับที่หลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็น community เอง feedback มาครับทางทีมมองเห็นแล้วก็รับมาพิจารณาแล้วก็ปรับใช้ให้ได้ตามที่พวกเราจะสามารถทำได้แล้วครับ ซึ่งนั่นแหละคือจุดที่ยากที่สุดในการเติบโตเลย สิ่งที่น่ากลัวสำหรับการทำงานมีแค่ 2 อย่างครับ นั่นคือ 1 คือความล้มเหลวกับ 2 คือ ความก้าวหน้าที่มันมาเร็วเกินไปโดยไม่ทันตั้งตัวครับผม ซึ่งอย่างที่บอกครับ พวกเราพยายามเต็มที่ที่จะพัฒนา ค่ายพัฒนาคอนเทนต์หรือทำอะไรหลายอย่าง เพื่อตอบโจทย์กับ community ที่เติบโตขึ้นครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจะเสี่ยง ผมอยากจะบอกว่าเสี่ยงได้ แต่หาแผนรับมือตอนที่ล้มด้วย อย่าเสี่ยงโดยที่ไม่มีแผนสำรองนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่มี inspiration มี passion เฮ้ยอยากทำนู่น อยาก run นี่ ผมอยากจะบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นผมก็คือ ผมแค่อยากทำผมไม่ได้รู้หรอกว่าโอ้เดี๋ยววงการ VTuber มันจะยิ่งใหญ่นะ เดี๋ยวคนจะมาดูเราเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะมี community ใหญ่ เดี๋ยวจะมีคนมารักเรามากขนาดนี้ ในวันที่ผมดัน VTuber วงการ VTuber แล้วก็ค่ายมาครับ ตัวผมไม่ได้แบบไม่ได้คาดหวังมากมายขนาดนั้นเลย สิ่งที่ผมคาดหวังคือ ผมได้ทำงานได้ happy ได้ทำงานในสายงานที่ผมรัก แล้วก็สามารถที่จะออกผลงานเพลงที่ผมรักได้ ผมพอใจแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นประมาณนั้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากฝากไว้กับทุกคนว่าอย่าลืมนะครับ ถ้ามี inspiration ลงมือทำก่อน แล้วก็หาแผนสำรอง เตรียมแผน 1 2 3 4 ไว้ ไม่สำเร็จกลับมาตั้งตัวใหม่นะครับ
โอเคค่ะลำดับต่อไปอยากให้คุณเป็ดนะคะเล่าจุดเริ่มต้นของการเขียนเพลงหน่อยค่ะเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยได้กล่าวว่าทำหลายอย่างด้วยตัวเองมากเลย รวมไปถึงการเขียนเพลงด้วยเนี่ยแล้วระหว่างทางได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการทำเพลงบ้างคะที่อยากแบ่งปันให้คนที่อาจจะมีความสนใจ แล้วก็อยากจะลองเดินบนเส้นทางนี้ดูบ้าง แบบอาจจะมีแฟนคลับที่อยากจะเขียน fan song ให้แบบแก่ VTuber ค่ายเราขึ้นมาเนี่ยจะต้องเริ่มต้นอย่างไรดีคะ
ครับจากจุดนี้นะครับบอกก่อนเลยว่า อันนี้ขอ disclaim ไว้ก่อนนะว่าตัวผมอะถึงแม้จะทำงานเป็น produce แล้วก็ทำงานอยากทำงานเพลงก็ตาม แต่ว่าในเชิงภาคปฏิบัติแล้วอะผมไม่เคยเรียน วิชาดนตรีมาก่อน
ค่ะ
ไม่เคยเรียนการเขียนเนื้อเพลง ไม่เคยเรียนดนตรี ไม่เคยเรียนทฤษฎีดนตรีใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นอ่ะผลงานที่เห็นทั้งหมดอะครับ มันมาจากinspiration pure ๆเลย ดังนั้นก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าผมมีจุดที่จะพูดหลังจากนี้ไปอะครับ มีจุดบกพร่องใดๆอะขอโทษไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าทางผมอาจจะไม่ได้ศึกษาฝั่งด้านดนตรีมาจริงจังขนาดนั้น
ค่ะ
แค่คนคนหนึ่งที่อยากแสดงให้เห็นว่า ถ้าเรามีสไตล์มากพอเราสามารถสร้างผลงานได้นะครับผม ในฐานะของ songwriter นะครับ ก็คือนักเขียนเพลงนะ ผมเขียนเพลงมาค่อนข้างเยอะมากกว่า 20 กว่าเพลงแล้วครับ จุดเริ่มต้นของผมเลย อันนี้ในเชิงของ detail นะครับว่าเผื่อใครอยากจะได้เวลาคุณเป็ดเขียนเพลง คุณเป็ดเขียนยังไง อันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง การเขียนเพลงของฝั่งผมอะครับ เริ่มจากการเขียนเพลงที่ว่า ผมจะทำการเขียนตัวของ เนื้อร้องพร้อมกับเมโลดี้มาก่อน ครับผม ปกติแล้วการทำผลงานเพลงอะครับจะแบ่งไปด้วยกัน2แบบเนาะก็คือการทำผลงานเชิงเขียนว่าเขียนเมโลดี้มาก่อน หรือไม่ก็ทำดนตรีมาก่อนแล้วค่อยเขียนเนื้อเพลงหรือเมโลดี้ตามไป ถ้าเกิดทุกคนไม่เข้าใจก็อาทิเช่นว่าคำว่าเมโลดี้เมโลดี้คืออะไรอย่างเช่นแบบว่าเมโลดี้จะเป็นพวกโน้ตดนตรีประมาณลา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 นี่คือตัวเมโลดี้ครับ ส่วนตัวเนื้อเพลงก็คือการเอาเนื้อเพลงไปใส่เมโลดี้ในทีเช่น 1%ที่มีให้กัน 1%ที่เธอรักฉันอะไรเงี้ยฮะมันคือตัวอย่างที่ว่านั่นคือการทำงานสไตล์แบบว่าที่ผม produce เพลงมาตลอดเนาะเราจะ run อย่างนั้นกัน และหลังจากที่ผมเขียนเพลงเสร็จแล้ว ผมก็จะส่งเนื้อเพลงพร้อมเมโลดี้ต่อให้กับตัว Music Composer ซึ่งคนที่รับกรรมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเซไกคุงที่เขาแบบว่า เขาอยู่ทำงานเพลงกับผมมาตั้งแต่ตั้งค่ายนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เขาบอกกับผมตั้งแต่วันแรกที่ผมเขียน original song เขาเลยคือ พี่เขียนเพลงอะไรมาวะเนี่ยอะไรเงี้ยคือพี่เขียนเพลงอะไรวะ
ทุกคนน่าจะเติมเสียงที่หายไปเองได้
ผม ใช่คือแบบพี่จังหวะมันเปลี่ยนพี่ octave มันไม่ใช่พี่ทำไมพี่ swing octave มั่วอย่างนี้วะอะไรเงี้ยคือเซไกเขาบอกว่าเขากุมขมับ แต่นั่นแหละครับ พอทำมาได้สักสองสามเพลงแล้ว ก็เริ่มปรับตัวได้ หลังจากนั้นเซไกก็เลย migrate ตามไปด้วย ดังนั้นตอนนี้ผมตอนในยุคนั้นเป็นต้นมาผมกับเซไกก็เลยทำงานในรูปแบบที่ถอดสมองทำงานกัน ดังนั้นถ้าเกิดจะหาเรื่องทฤษฎีหรือถ้าเกิดเพลงบางเพลงมันสวิงหรือมันอะไรเงี้ยบอกได้เลยว่าเพราะว่าพวกผมทำอะไรกันนอกกรอบจัดๆ <laughs> ครับผมแต่ว่านั่นแหละก็เลยแต่ว่าผลงานที่ออกมา ก็คือผลงานที่ทุกคนได้รับชมกันมาตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยแรก All One Ocean Soul เพลงดอนอะไรเงี้ยเพลงดอนนี่ต้องขอบคุณทางที่แม็กนุ่มด้วยนะครับที่แบบว่ามาทำดนตรีให้ยุคนั้นด้วย อันนี้ผมบอกทุกคนเลยว่าเนี้ยผมต้องขอขอบคุณ music composer ทุกคนผมขอใช้พื้นที่นี้ พูดถึงแบบว่าเซไกกับพี่แม็กด้วยในฐานะของ music composer เนาะที่คอยทำตามความเอาแต่ใจของผมมาตลอดก็คือคอยทำดนตรีให้ในเพลงที่ผมอยากทำซึ่งทั้งสองคนก็ try hard มากๆที่ทำขึ้นมาขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับฝากที่นี่ด้วยฝากตรงนี้ไว้ขอบคุณทั้งสองคนด้วยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้แก่ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ครับ
ได้ข่าวว่า เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะ เห็นว่าเรามีเพลงมาเปิดให้ฟังด้วยหรือเปล่าคะ
เอ๊ะ
มีไหม
ก็มีครับผม วันนี้น่าจะมีประมาณ 2 เพลงหรือมั้งครับ อะไรเงี้ย
โอเค
อ๋อแต่ว่าไม่อยากให้ดีใจเกอร์ก็เพลงนึงเป็นเพลงที่เพิ่ง launch ไปแล้ว แต่เพลงนึงเป็น original song new song แล้วกันนะครับตามที่เห็น
ก็ตามลำดับแล้วเนี่ยมันมีเพลงหนึ่งที่เราจะเปิดก่อน นั่นก็คือเพลงผีดิบ นะคะ
ใช่ ก็วันนี้ ก็ด้วยจากการที่ว่าเป็นเพลงล่าสุดที่ผมได้ทำการ produce กับเซไกแล้วก็ได้การร้องโดยโซล่าครับเลยอยากจะให้ทุกคนได้รับชมเพลงผีดิบกันอีกสักครั้งหนึ่งทิ้งทวนฮาโลวีนกันหน่อยครับผม
ได้ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้น เอ๊ะ เรามี MV ด้วยหรือเปล่านะ มี MV ด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตขยับตัวมาด้านข้างนะคะระวังคุณเป็ดแดงด้วยนะคะ ไม่อยากให้แดงด้วยสีเลือดค่ะ <laughs> อยากให้แดงแค่ฉายาพอ